ย้อนรอยประวัติศาสตร์ 20 ปี จากการหนีตายสู่สงครามก่อการร้ายชีวภาพ นี่คือการกลับมาของความสยองหมายเลขศูนย์ในรูปแบบ HD Resident Evil 0 HD Remaster เป็นโครงการปลุกผีภาคล่าสุดถัดจากซีรีส์ Resident Evil ภาคแรก โดยตัวเกมดั้งเดิมเป็นของเครื่อง Nintendo GameCube และพอร์ตเข้ามายังแพลตฟอร์ม Next Gen อื่นอย่าง PlayStation 3 และ Xbox 360 ในเรื่องในเกม เราจะรับบทเป็นรีเบคก้า แชมเบอร์จากหน่วย STAR ทีมบราโวที่ประสบอุบัติเหตุลงจอดฉุกเฉินกลางป่าระหว่างการสอบสวนคดีฆาตกรรมสุดพิสดารจนมาพบกับขบวนรถไฟร้างขบวนหนึ่งกลางป่า ขณะนั้นเธอได้พบกับบิลลี่โคเอนักโทษประหารอดีตนาวิกโยธิน แต่ทว่ารถไฟขบวนนี้เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้และอสุรกายกระหายเลือดมากมาย จากเกณฑ์ตำรวจจับผู้ร้าย พวกเขาทั้งสองต้องร่วมมือกันเอาชีวิตรอดออกไปจากที่นี้ให้ได้ ในเวอร์ชันนี้ gameplay และมุมกล้องจะใช้มุมกล้องวงจรปิดแบบเดียวกับต้นฉบับของเกมซีรีส์ในยุคแรกๆ และที่เพิ่มเติมมา จะมีการปรับปรุงด้านกราฟิกของเกมที่สวยงามยิ่งขึ้น และรับรองระบบการเล่นที่สามารถใช้คีย์บอร์ดและ controller ของ PC ในการเล่นเกมได้ เช่นเดียวกับตัวเวอร์ชัน remaster ของภาคแรก นอกจากนี้ยังได้เพิ่มโหมดพิเศษอย่าง Wesker Mode ที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Albert Wesker ในเวอร์ชัน Resident Evil 5 ที่เพิ่มพลังด้วยปรสิตอูโรบอรอส จับคู่กับ Rebecca Chambers ที่ติดเครื่องควบคุมแบบเดียวกับจิลวาเลนไทน์ในภาค 5 Resident Evil 0 HD Remaster มีกำหนดวางจำหน่ายก่อนปี 2016 นี้ครับ